ปูหิน ไข่ครับ เมื่อกี้กินปูม้าลาย เอ้ย ปูแดงไปแล้ว กินปูสามดาวไปแล้ว คราวนี้ปูหิน ไข่ ให้เพื่อนๆ ดู ไข่ปนมันนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ ไปครับ อื้อหือ ดูไข่ ปูหินเนี่ยอร่อยนะครับ ยิ่งสดๆ นี่เนื้อหวานมากนะครับ เพียงแต่ว่าปูหินเขา เปลือกเขาจะแข็งนะครับ เวลากินก็จะแกะยากนิดนึงนะครับ ถามว่าเนื้อเขาอร่อยไหม อร่อยมากครับ ยิ่งกินสดๆ นะครับ โอ้โห เนื้อหวานเจี๊ยบครับเพื่อนๆ เนื้อใสเลยนะครับ นี่ครับ ไข่ติดเนื้อ อื้อหือ อย่างที่บอกนะครับ นิ้วนะครับ หักตรงนี้ออก บีบ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อ กินข้าวไต่สัญญานะครับ ง่ายๆ สไตล์ไต่สัญญาครับผม อื้อหือ ปูดาวด้วย นี่ ดูปูดาว อ้าว แป๊บเดียวจะ 7 นาทีแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห มันติดเนื้อ นี่ครับ อื้อหือ เนื้อติดกล้ามนะครับ ปูดาวจะแกะยากนิดนึง ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ วิถีคนเรือครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ เนื้อปูม้าดาวครับ อื้อหือ ข้าวจิ้มน้ำปลาครับ ปูม้าลาย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ กินข้าวกับไต่สัญญาครับผม ปูต้มครับ